ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกับตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตในสาระที่สามเศรษฐศาสตร์นะคะ เรามาพบกับคำถามเลยดีกว่าค่ะ คำถามนะคะ ข้อแรกถามว่า การที่รัฐบาลใช้นโยบายวางแผนครอบครัว ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างประชากรอย่างไรเป็นอันดับแรกค่ะ ข้อหนึ่ง ประชากรเริ่มลดน้อยลง ข้อสอง ประชากรวัยเรียนลดน้อยลง ข้อสาม ประชากรวัยทำงานเพิ่มขึ้น ข้อสี่ ประชากรวัยสูงอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ในข้อนี้เราก็จะตอบข้อ สองค่ะ ประชากรวัยเรียนลดน้อยลงนะคะ ก็เพราะว่าในการพิจารณาแนวโน้มเกี่ยวกับคนและสังคมไทยได้กล่าวถึงจุดเด่นเกี่ยวกับคนไทยและสังคมไทยค่ะ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปด ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคำถามข้อนี้นะคะ ที่ถามถึงโครงสร้างประชากรเป็นอย่างไร อันดับแรกซึ่งในแผนแปดได้กล่าวถึงจุดเด่นเรื่องจำนวนและโครงสร้างของประชากรเหมาะสม สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างทั่วถึงทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อสองนะคะ ประชากรวัยเรียนลดน้อยลงค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะพบกับคำถามข้อที่สองนะคะ ถามว่าข้อใดไม่ถือว่าเป็นการผลิตนะคะ ข้อหนึ่ง การขายของในร้านชำข้างบ้าน ข้อสอง การส่ง น้ำอัดลมไปจำหน่ายในต่างจังหวัด ข้อสาม การวาดลายดอกไม้บนจานกระเบื้อง ข้อสี่ การวาการเข้าอบรมวิธีใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ในข้อสองนี้นะคะจะตอบข้อสี่ค่ะ การเข้าอบรมวิธีใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ตอบข้อสี่ก็เพราะว่าคำจะคำจำกัดความของคำว่าการผลิต คือการสร้างอรรถอรรถประโยชน์ของปัจจัยการผลิตนะคะ ก็คือมันจะมีที่ดิน แรงงาน ทุน ผู้ประกอบการค่ะ ชนิดต่างๆนะคะขึ้นมาใหม่ การสร้างอรรถประโยชน์ในในการผลิตมีหลายลักษณะนะคะคำตอบที่หนึ่งและสองนะคะ เน้นการผลิตที่อรรถที่เป็นอรรถประโยชน์จากการบริการ ข้อที่สามเป็นการสร้างอรรถประโยชน์จากรูปร่าง ข้อที่สี่เป็นการบริโภคมิใช่การผลิตนะคะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดค่ะ ดังนั้นจึงตอบข้อสี่การเข้าอบรมวิธีใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ มาถึงคำถามในข้อที่สามนะคะ ถามว่าข้อใดไม่ก่อให้เกิดอุปสงค์ในการในสินค้าในสินค้าค่ะ ข้อหนึ่งนายกต้องการซื้อตู้เย็น แต่มีเงินเก็บไม่พอจึงตัดสินใจซื้อโดยใช้ระบบเงินผ่อน ข้อสองค่ะ นายขอต้องการซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่ แต่ต้องรอเงินโบนัสที่บริษัทจะจ่ายให้ในปลายปี ข้อสาม นายคอต้องการซื้อโทรโทรทัศน์หนึ่งเครื่อง แต่มีเงินสดไม่พอต้องชำระค่าซื้อโดยใช้บัตรเครดิต ข้อสี่ หน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่ง ของงบประมาณแผ่นดินซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์สองเครื่อง ในปีนี้เมื่อได้รับเงินงบประมาณมาปรากฏว่าสามารถซื้อได้เพียงหนึ่งเครื่องเท่านั้นค่ะ ในข้อสามนี้นะคะ ก็จะตอบข้อสองค่ะ นายขอต้องการซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่แต่ต้องรอเงินโบนัสที่บริษัทจะจ่ายให้ในปลายปีค่ะก็เพราะว่าจากคำจำกัดความของคำว่าอุปสงค์คือปริมาณต่างๆของสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งที่ผู้บริโภคต้องการซื้อภายในภายในระยะเวลาหนึ่งณระดับราคาต่างๆของสินค้านั้นและความต้องการที่ระบุในทางเศรษฐศาสตร์มีส่วนประกอบสามประการนะคะก็คือความต้องการซื้อความดีความยินดีที่จะซื้อและก็มีเงินที่จะซื้อสินค้าและบริการนั้นค่ะซึ่งคำตอบข้อสองนะขาด ส่วนประกอบที่สามจึงไม่จัดเป็นอุปสงค์ในทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ ต่อมานะคะเราพบกับคำถามข้อที่สี่นะคะถามว่า ทำงานของนายกและนายขอ ควรเป็นลักษณะใดจึงจะได้ปริมาณงานมากที่สุดข้อหนึ่งนายกกับนายขอช่วยกัน ล้างช่วยกัน จัดเช็ดจานข้อสองนายกกับนายขอ ผัดกันล้างและผัดกันเช็ดจานข้อสามนายกเป็นคนล้างและนายขอเป็นคนเช็ดจานข้อสี่นายกและนายขอต่างล้างจานและเช็ดจานส่วนของตนเองค่ะ ในข้อที่สี่นี้นะคะตอบข้อเฉลยข้อสามค่ะ นายกเป็นคนล้างและนายขอเป็นคนเช็ดจานค่ะก็เพราะว่าการแบ่งงานกันทำนะคะ การแบ่งกระบวนการผลิตออกเป็นส่วนย่อยๆให้คนได้รับผิดชอบทำตามความถนัดเนื่องจากการแบ่งการทำงานนะคะยังให้แรงงานมีความชำนาญผลผลิตเพิ่มขึ้นและประหยัดแรงงานค่ะการแบ่งแยกแรงงานในการผลิตแบ่งได้สามลักษณะคือแบ่งตามความถนัดของบุคคลแบ่งตามท้องถิ่นและก็แบ่งตามสัดส่วนในโรงงานค่ะผลดีของการแบ่งแยกแรงงานคือผลผลิตสูงขึ้นดังนั้นนะคะทำงานของนายกและนายขอควรเป็นลักษณะ นายกเป็นคนล้างนายขอเป็นคนเช็ดจานจึงจะได้ปริมาณงานมากที่สุดค่ะดังนั้นในข้อนี้จึงตอบข้อสามนายกเป็นคนล้างและนายขอเป็นคนเช็ดจานค่ะ ต่อมานะคะก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายคือคำถามข้อที่ห้าค่ะถามว่า ผลิตภัณฑ์ประชาชาติเบื้องต้นหรือ จี เอ็น พี ค่ะของไทยคือข้อใดข้อหนึ่งมูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายผลิตโดยทรัพยากรไทยซึ่งผลิตในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ข้อสองมูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายผลิตโดยทรัพยากรไทยซึ่งผลิตในประเทศไทยเท่านั้นข้อสามมูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายผลิตโดยประชากรของประเทศใดก็ได้แต่ต้องผลิตในเขตแดนไทยข้อสี่มูลค่าปัจจัยการผลิตที่ใช้ผลิตสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายในประเทศไทยเท่านั้น ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งค่ะ มูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายผลิต โดยทรัพยากรไทยซึ่งผลิตในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ค่ะ ที่ตอบข้อนี้ก็เพราะว่าผลิตผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะคะ คือมูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายที่ผลิตขึ้น โดยใช้ทรัพยากรที่คนของประเทศนั้นๆเป็นเจ้าของ มีทั้งที่ผลิตในประเทศและนอกประเทศในระยะเวลาหนึ่ง โดยนิยมคำนวณในระยะเวลาหนึ่งปี ดังนั้นจึงสอดคล้องกับตัวเลือกที่หนึ่งมูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้าย ผลิตโดยทรัพยากรไทย ซึ่งในผลิตซึ่งผลิตในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ค่ะ ค่ะกลุ่มของข้าพเจ้าก็ขอจบตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตในสาระที่สามเศรษฐศาสตร์ด้วยเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ